อ่ะก็สวัสดีนักเรียนทุกคนที่เข้ามาดูใน อี พี ที่ แปด นี้นะครับ ใน อี พี นี้ครูจะพานักเรียนไปรู้จักกับการเผยแผ่ศาสนาพุทธในประเทศที่อยู่ทางตะวันออกของไทย คือถัดจากลาวออกไปเนี่ยจะเป็นที่ตั้งของประเทศนี้ อ่า เราดูจากภาพพื้นหลัง ภาพพื้นหลังอันนี้ ถ้าใครรู้จักตอบเลย ตอบมา อ่ะ ตอบให้ตัวเองฟังนั่นแหละว่ามันคือที่ไหน เออ อ่า สถานที่นี้เรียกว่าอ่าวฮาลองนั่นเองนะครับนักเรียน อ่าว ฮาลองนะครับ อ่ะ ถ้าลองฟังจากภาษาแล้ว มีใครพอจะเดาออกยังว่า เออ มันคือประเทศไหนในดินแดนสุวรรณภูมินะครับนักเรียน อ่ะ ถ้ายังคนรู้ อ่ะ รู้ก็ตอบกับตัวเอง หรือถ้าใครยังไม่รู้ไปดูเฉลยพร้อมกันนะครับนักเรียน อ่ะ ประเทศนั้นคือประเทศเวียดนามนั่นเองนะครับนักเรียน อ่ะ ประเทศเวียดนามก็เป็นประเทศหนึ่งที่ อยู่ในดินแดนสุวรรณภูมิ แต่จะเป็นประเทศที่รับพระพุทธศาสนา ไม่ใช่รับมาจากอินเดีย แต่รับมาจาก ประเทศจีนนั่นเอง ซึ่งเวียดนามเนี่ยมีชายแดนทางตอนเหนือติดกับประเทศจีนนะครับนักเรียน แล้วอิทธิพลทางวัฒนธรรมทางภาษาขนบธรรมเนียมประเพณีเนี่ยเวียดนามส่วนใหญ่แล้วจะได้รับจากจีนมากกว่าอินเดียนะครับ ซึ่ง ประเทศที่กล่าวถึงก่อนหน้านี้ส่วนใหญ่จะรับจากอินเดียใช่ไหม แต่เวียดนามเป็นเพียงประเทศเดียวที่รับอิทธิพลส่วนใหญ่มาจากจีนนะครับนักเรียน อ่า ฉะนั้นศาสนาพุทธเวียดนามจะรับมาทางไหน เออ ถูกต้องรับมาทางจีนนั่นเอง โดยช่วงพุทธศตวรรษที่ แปด ก็คือปี เจ็ดศูนย์หนึ่ง ถึง แปดร้อย นั่นเอง มีคณะธรรมทูตจากจีนเนี่ยเข้ามาเผยแผ่พระพุทธศาสนานิกาย เออ นิกายมหายานนั่นเอง เพราะจีนเนี่ยเขารับพุทธนิกายมหายานมาจากทางอินเดียตอนเหนืออีกทอดหนึ่ง ฉะนั้นเมื่อมาเผยแผ่ในเวียดนามก็จึงเป็นพุทธนิกายมหายานต่างจาก ที่ประเทศอื่นๆ อย่างเช่นพม่าไทยอย่างเงี้ยก็จะรับเป็นพุทธเถรวาทมานะครับนักเรียนจากอินเดียใต้นั่นเอง อ่า เมื่อธรรมทูตมาถึงจีนแล้วเผยแผ่ศาสนาพุทธนิกายมหายาน กษัตริย์ในราชวงศ์ต่างๆของเวียดนาม เช่นราชวงศ์ดิน ราชวงศ์เลตอนต้นนะครับนักเรียน แล้วก็ราชวงศ์ลีสามราชวงศ์เนี้ย กษัตริย์เขามีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนานิกายมหายานอย่างมาก ก็จึงมีการ ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาอย่างดีเลย จึงเป็นเหตุให้ศาสนาพุทธนิกายมหายานในช่วงสามราชวงศ์เนี้ยมันมีความเจริญรุ่งเรืองอย่างมากเลยนะครับนักเรียน เพราะ ถ้าผู้ปกครองให้การสนับสนุนศาสนาไหนศาสนานั้นก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองนะครับนักเรียน ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติในหลายๆประเทศนะครับ อย่างเช่นก่อนหน้านี้กัมพูชากษัตริย์ เออนับถือศาสนาฮินดู ฉะนั้นศาสนาฮินดูก็จึงรุ่งเรืองในกัมพูชา แต่ต่อมาก็ กษัตริย์เปลี่ยนมานับถือพุทธนะครับ ศาสนาพุทธก็เลยเจริญรุ่งเรือง อ่า เราไปดูกันในยุคต่อไปของเวียดนามนะครับเรียน ต่อมาในช่วงของราชวงศ์ตันราชวงศ์เลตอนปลายนะครับนักเรียนศาสนาพุทธนิกายมหายานของเวียดนามเนี่ยเริ่มเสื่อมถอยลงเพราะเนื่องจากสองราชวงศ์นี้ตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของจักรวรรดิจีนนะครับนักเรียนแล้วจีนเนี่ยมีนโยบายสนับสนุนให้มีการเผยแผ่ลัทธิขงจื้อและลัทธิเต๋าในเวียดนามนะครับฉะนั้นกษัตริย์ในสองราชวงศ์นี้จะเน้นส่งเสริมสองลัทธินี้เป็นหลักนะครับทำให้ศาสนาพุทธนิกายมหายานเนี่ยค่อยๆเสื่อมลงเพราะผู้นำของของเวียดนามเนี่ยไม่ให้การสนับสนุนนิกายพุทธมหายานแต่ก็ไปสนับสนุนขงจื้อกับลัทธิเต๋าแทนนะครับแต่ต่อมาในช่วงราชวงศ์ตินกับราชวงศ์เหียนเนี่ยศาสนาพุทธก็เริ่มมีบทบาทในสังคมและในหมู่ราชวงศ์อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่เป็นศาสนาพุทธที่ เอ่อจะมีเรื่องของเวทมนต์คาถาและอภินิหารต่างๆเข้ามาปะปนนะครับนักเรียน อ่ะต่อมาในช่วงยุค ที่ฝรั่งเศสปกครองนะครับคือหลังจากที่ราชวงศ์เหงียนเนี่ยโดนฝรั่งเศสเข้ายึดครองได้แล้วฝรั่งเศสก็จึง ไม่สนับสนุนการเผยแผ่ศาสนาพุทธแต่ไปเน้นการเผยแผ่ศาสนาคริสต์แทนนะครับนักเรียนทำให้ชาวพุทธเนี่ย เริ่มมีการจัดตั้งขบวนการชาตินิยมเพื่อขับไล่ฝรั่งเศสออกไปนะครับนักเรียนแต่ฝรั่งเศสเนี่ยก็ เอ่อทำการต่อสู้แล้วก็ปราบปรามแล้วก็เข้าไปดูแลเอ่อการเผยแผ่พุทธศาสนาอย่างใกล้ชิดนะครับมีการทำลายหนังสือและคัมภีร์ที่เกี่ยวข้องกับพุทธศาสนาจำนวนมากนะครับส่วนชาวเวียดนามใครที่ต้องการทำงานกับฝรั่งเศสนะครับจะต้อง โอนสัญชาติเป็นฝรั่งเศสและที่สำคัญเลยคือเปลี่ยนไปนับถือศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกด้วยนะครับนักเรียนอันนี้เป็นเงื่อนไขที่ รัฐบาลฝรั่งเศสเนี่ยกำหนดไว้ว่าใครอยากทำงานด้วยต้องทำตามนี้เท่านั้นนะครับนักเรียนจึงก็จะมีคนในสังคมบางส่วนเนี่ยที่ต้องการแบบเออมีหน้าที่การงานในสังคมนะครับก็เลยต้องเปลี่ยนไปนับถือศาสนาคริสต์แทนทำให้ศาสนาพุทธเนี่ย ก็ มีผู้นับถือลดน้อยลงไปด้วยนะครับนักเรียน อ่ะต่อมาในช่วงที่ รัฐบาลฝรั่งเศสเนี่ยให้เวียดนามเป็นอิสระเป็นเอ่อมีสิทธิ์ในการบริหารประเทศตัวเองและ ในช่วงของสมัยของโง่ตินเสียมนะครับประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐเวียดนามนะครับ เออแล้วประธานาธิบดีคนนี้เป็นผู้ที่นับถือศาสนาคริสต์นะครับนักเรียนแล้วก็ ไม่ให้การสนับสนุนศาสนาพุทธแล้วก็ยังมีการ เหมือนว่าไม่ให้ความเท่าเทียมกันระหว่างศาสนาก็เลยมีพระทิกวางดึกเนี่ย ทำการประท้วงประท้วงยังไงก็คือประท้วงโดยการเผาร่างของตัวเองกลางที่สาธารณะนะครับนักเรียนทำให้ภาพอันนี้เป็นข่าวกระจายไปทั่วโลกเลยแล้วทำให้ทั่วโลกเนี่ยหันมาจับตารัฐบาลของประธานาธิบดีโง่ตินเสียมเนี่ยอย่างใกล้ชิดนะครับนักเรียนก็คือเป็นการดึง คนนอกประเทศเนี่ยเข้ามาในการช่วยเหลือศาสนาพุทธในเวียดนามเองนะครับนักเรียนแต่ภาพนี้บางคนก็มีการตั้งข้อสันนิษฐานว่าเออพระทิกวางดึกเนี่ยท่านมรณภาพไปก่อนแล้วหรือเปล่าแล้วลูกศิษย์ก็นำท่านมาเผาเนี่ยเพื่อเป็นการประท้วงนั่นเองนะครับนักเรียนนี่ก็เป็นการสันนิษฐานของ คนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับนักเรียน มาในช่วงของสาธารณสังคมนิยมเวียดนามนะครับนักเรียนอ่ะช่วงนี้เวียดนามจะถูกปกครองด้วยระบบคอมมิวนิสต์ก็เหมือนกับคอมมิวนิสต์ในลาวกับกัมพูชาที่กล่าวถึงไปก่อนหน้านี้คือคอมมิวนิสต์เขาจะมองว่าศาสนาเนี่ยทำให้คนเนี่ยไม่เท่าเทียมกันใช่ไหมครับนักเรียนฉะนั้นการนับถือศาสนาเนี่ยจึงเป็นสิ่งต้องห้ามประชาชนถูกจำกัดสิทธิ์ในการนับถือศาสนาทุกศาสนาเลยไม่ว่าจะเป็นพุทธหรือศาสนาคริสต์ที่มีความรุ่งเรืองมาก่อนหน้านี้ก็ตามห้ามไม่มีการเผยแผ่ศาสนาทุกศาสนานะครับฉะนั้น พวกพระสงฆ์หรือชาวพุทธหรือศาสนาอื่นๆเนี่ยก็ต้องทำการอพยพลี้ภัยออกไปนอกประเทศเวียดนามนะครับนักเรียนและต่อมาในยุคสมัยปัจจุบันเนี่ยเมื่อพศสองพันห้าร้อยสามสิบ รัฐบาลคอมมิวนิสต์ของเวียดนามเนี่ยเริ่มผ่อนปลนเรื่องของการนับถือศาสนานะครับนักเรียน และจึงทำให้ศาสนาพุทธในเวียดนามเนี่ยได้รับการฟื้นตัวหรือฟื้นฟูขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง อ่าโดยมีการจัดตั้งชุมชนชาวพุทธแห่งเวียดนามนะครับเพื่อเป็นการฟื้นฟูพระพุทธศาสนาภายใต้คำขวัญที่ว่า เอ่อธรรมะนะครับแล้วก็ชาติ แล้วก็สังคมก็คือจะเชื่อมโยงว่าสามสิ่งนี้คือธรรมะก็คือเรื่องของศาสนาพุทธนะครับชาติก็คือ ก็คือประเทศเวียดนามนั่นเองสังคมก็คือสังคมของคนเวียดนามคือทั้งสามสิ่งนี้ ให้ไปเคียงคู่กันนะครับนักเรียน อ่าต่อมามีการแปลและพิมพ์พระไตรปิฎกเป็นภาษาเวียดนามนะครับพระไตรปิฎกเนี่ยถือว่าเป็นคัมภีร์ของศาสนาพุทธนั่นเอ่อเป็นคัมภีร์ที่สำคัญของศาสนาพุทธนะครับนักเรียนฉะนั้น ก็เลยต้องมีคัมภีร์ที่เป็นการรวบรวมคำสอนแล้วทำไงให้คนในประเทศนั้นๆเนี่ย เออหันมานับถือศาสนาพุทธก็คือต้องแปลเป็นภาษาของประเทศนั้นๆโดยเวียดนามก็แปลเป็นภาษาเวียดนามเพื่อให้คนในสังคมเวียดนามเนี่ยหันมานับถือศาสนาพุทธหรือให้ความสนใจในศาสนาพุทธมากยิ่งขึ้นนะครับนักเรียน ภาพนี้นะครับนักเรียนเป็นภาพพระภิกษุชาวเวียดนามรูปหนึ่งนะครับที่ได้รับผลกระทบจากรัฐบาลคอมมิวนิสต์ที่ปกครองเวียดนามในยุคแรกๆนะครับท่านพระภิกษุผู้นี้ชื่อว่าท่านติชนัทฮันนะครับนักเรียนซึ่งท่านเนี่ยเมื่อทำเรื่องขอลี้ภัยออกจากเวียดนามนะครับท่านก็ไปอาศัยอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับแล้วก็ทำการเผยแผ่พุทธศาสนาในประเทศฝรั่งเศสนะครับนักเรียน โดย อี พี นี้ก็เป็น อี พี สุดท้ายของเรื่องการเผยแผ่พุทธศาสนาในดินแดนสุวรรณภูมิแล้วนะครับนักเรียนส่วนเรื่องต่อไป จะเป็นเรื่องอะไรก็ขอให้นักเรียนติดตามชมใน อี พี ที่เก้านะครับนักเรียนอ่าสำหรับวันนี้ใครที่ดู อี พี แปด นี้จบแล้วก็สามารถเข้าไปทำแบบฝึกหัดทบทวนความรู้ของตนเองได้ตามลิงก์ที่อยู่ด้านล่างนะครับนักเรียนสำหรับวันนี้ครูก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับนักเรียน